สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอาเมื่อเข้าสู่นาแล้งนะครับนี่ยังก็แห้งไปเบิด นาก็แห้ง <laughs> น้ำก็แห้ง ดินก็แห้งนะครับไม่ได้แห้งๆนะครับก็เนื่องจากว่านาแล้งนะครับหรือนาหนาวเนี่ยนะครับพี่น้อง เป็นช่วงที่ มีการสูญเสียน้ำในดินได้เร็วนะครับพี่น้องที่เฮ็ดให้น้ำแห้งเร็ว ดินแห้งเร็วหดไปเมื่อเช้าสวยมาแห้งแล้ว เนาะพี่น้องเนาะนะครับเนื่องจากว่า อากาศมันเย็นลมพัดเนาะพี่น้องเนาะ ความชื้นในอากาศมีน้อยนะครับจึงเฮ็ดให้น้ำระเหยได้เร็วนะครับพี่น้องก็นำมาซื้อความแห้งแล้งซื้อบ้านเฮาเอิ้นว่านาแล้งว่าซั่นเนาะ ฤดูแล้งก็เอิ้นนะครับถ้านาแล้งก็นางสิเนาะนาบ่มีน้ำไม่นวลเริ่มแตกเขิบแล้วเนี่ย <laughs> นะครับพี่น้อง นะครับเมื่อเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับ หลายๆชีวิตหรือทุกๆชีวิตก็ต้องมีการปรับตัวด้วยเพื่อความอยู่รอด รวมทั้งคนเฮานำต้องปรับตัวด้วย ลมหนาวพัดตั้งใส่เสื้อกล้ามเซ้ยอยู่ข้างสันกับเดี๋ยวก็เป็นหวัดเป็นไอเนาะพี่น้องเนาะนะครับ จุลินทรีย์ก็คือกันได้พี่น้องบาดอ้าวบวกเขามาเรื่องจุลินทรีย์ <coughs> เมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนเมื่อเข้าสู่หน้าแล้งความชื้นมีหน่อย นะครับเขาก็จะต้องปรับตัวคือกันเพื่อความอยู่รอด คันบ่ปรับตายแท้ๆซั่นนะครับ มันเป็นกลไกของธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะต้องมีการปรับตัวเช่น อาจจะมีการทำงานหน่อยลง หรือบ่ทำเลยนะครับ สังเกตว่าพี่น้องมักปุ๋ยช่วงหน้าแล้งหน้าหนาวมันคือย่อยซ่าแท้เปิดบ่ยามใดมันคือขังหยางอยู่คือเก่าอยู่ว่าก็เนื่องจากว่าจุลินทรีย์บางส่วนมีการพักตัวนะครับเพื่อเอาตัวรอดนะครับพี่น้องในสถานการณ์ที่บ่ปกติในสถานการณ์ที่บ่เอื้ออำนวยต่อ การทำงานว่าเถอะ อย่าว่าแต่จุลินทรีย์คนเฮาก็คือกัน พญายเสาทุ่งไปตักน้ำหดมักทั่วให้แน่นะแต่เช้าได้สวยมามันสิฮ้อนสิว้ายมันยังหนาวอยู่หดบ่ทันได้ดอกว่าฝิงไฟก่อนหั่นน่ะสั่นทดๆๆอยู่ข้างกองไฟ ก็สรุปแล้วก็บ่ว่าจุลินทรีย์หรือคน ค้านคือกันครับมันหนาวมา <laughs> เนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่จุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก นะครับ ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาตินะครับ อาจจะตายได้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับส่วนที่บ่ตายก็มีการพักตัว ถึงบ้านเฮาเอิ้นว่าเข่าฟัก เข่าสปอ บ่ตายแต่บ่เฮ็ดงาน ปุ๋ยก็เฮ็ดค้างยางอยู่ล่ะพวกละเศร้าหนาวยามผมจังสิย่อยว่าซั่นว่า นะครับพี่น้องนะครับถ้าความชื้นบ่พอกันแน่นอนตายนะครับโดยเฉพาะดินบริเวณโคนต้นไม้ที่เฮาปลูกกันนะครับ มื้อนี้ก็เลยสิมาให้ความรู้กับพี่น้องเกี่ยวกับเฮ็ดจังไดจุลินทรีย์เฮาจังสิรอดในหน้าแล้ง หรือเฮ็ดจังไดเขาจังสิทำงานในหน้าแล้งนะครับพี่น้อง นั่นก็คือ การคลุมดิน หรือการห่มดินด้วยวัสดุ ทางธรรมชาติ อย่างเช่นแม่ยังพี่น้องใบไม้ ฟางเข่าขี้เลื่อยขี้แกบ นะครับพี่น้องวัสดุเหล่านี้สามารถคลุมดินได้แม้กระทั่งผ้าพลาสติกคลุมนาดินเพื่อลดการระเหยของน้ำนะครับแต่นั่นก็บ่เหมาะสมที่เหมาะสมและเป็นที่นิยมมากที่สุดก็คือใบไม้และก็ฟางข้าวนะครับพี่น้องหน้านี่เฟื่องบืดบ่อยาก นะครับแต่ผู้บ่เฮ็ดหน้าก็สิอึดอยู่แล้ว เห็นกองเก่งเพ่งอยู่ไปคนเอาคนเอาคือเก่าบ่ได้เด้อพี่น้องนะครับโยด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 ข่อยสิใส่อยู่เพราะว่าแท้ๆบ่ใส่ดอก แต่หากเห็นผู้อื่นสิเอาไปใส่ประโยชน์นี่สิบ่อยากให้นะมักจะเป็นจังซั่นคนใจชาวทุ่งเจอมาแล้ว ป้าดเฟื่องกองนี่คือลายแถวซั่นว่า ถือกระสอบเลียนใส่เบรกยางแห้งโยดว่าซั่นว่า ไม่หยัง บ่ได้ให้เด้อเฟื่องนี่ว่าซั่นเอ้าเจ้าสิปลูกเห็ดบ่คือสิเฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วบ่ให้ซื้อนี่ว่าซั่นว่าห่วยสร้างว่า ฟาดกระสอบเข้าป่าแล้วมาเซยบ่ได้ <laughs> นะครับพี่น้องวัสดุที่เหมาะที่สุดนะครับก็คือฟางข้าวกับใบไม้แห้งนะครับพี่น้องเหมาะที่จะคลุมดินเพื่อรักษาความชื้นเพราะว่าหัวใจสำคัญของการดำรงชีพของจุลินทรีย์นั่นก็คือความชื้นนะพี่น้องเนาะ นะครับความชื้นนะครับเมื่อความชื้นแล้วก็ต้องต่อมาก็ต้องอุณหภูมิสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับ เมื่อความชื้นบ่ให้อุณหภูมิก็บ่ให้หยังก็บ่ให้เฮ็ดหัวมันตัวงาน อีหยังก็บ่พร้อมอีหยังก็บ่พร้อมก็คือคนเฮาแหละพี่น้องนะครับสถานการณ์บ่ให้ก็บ่อยากเฮ็ดปานใดเด้ <coughs> นางเอกบอกเศร้าทุ่งลงตักน้ำอยู่สาบ่หดบักทั่ว ตั้งแต่แดดบ่ทันออก หนาวสั่นกับๆอยู่ง่อยก็บ่ได้หดคือกันแล้วเนาะ ปุ่นแดดออกมันจังหดคือกันนะครับพี่น้องนั่นเอิ้นว่าการคลุมดินเนาะนะครับการคลุมดินมีประโยชน์จังไดพี่น้องการคลุมดินห่มดินนะครับพี่น้องเกษตร ธรรมชาติเกษตรอินทรีย์เฮาคุ้นเคยกันดีนะครับการคลุมดินมีประโยชน์คือหนึ่งละ รักษาความชื้นในดินให้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์เพราะว่าจุลินทรีย์มันมักความชื้นเนี่ย ทุกจุลินทรีย์แหละพี่น้อง <coughs> ร้อนชื้นอับนี่ นะครับจุลินทรีย์จะเริ่มเติบโตได้ดีนะครับพี่น้องร้อน อากาศอบอ้าวจังน้อยแต่ว่ามีความชื้นนะครับความชื้นสูง อับทึบๆแสงเขายังยากเนี่ยจุลินทรีย์มักนะครับฉะนั้นการคลุมดินก็คือหนึ่งละนะครับเฮ็ดให้ดินมีความชื้นสองพรางแสงเพราะว่าจุลินทรีย์ส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ในดินเนี่ยจะไม่ค่อยชอบแสงเราก็สามารถใส่ฟางเขาหรือใบไม้คลุม นะครับพี่น้องนะครับแล้วก็ปรับอุณหภูมิให้พอเหมาะเพราะว่าจุลินทรีย์เมื่อมีการย่อยสลายจะอุณหภูมิจะสูงขึ้นเฮ็ดให้เกิดความร้อน ในแปลงที่เฮาคลุมเนี่ยเหมาะแก่การทำงานของจุลินทรีย์นะพี่น้องเนาะอากาศทั้งนอกก็ยากแต่ทางในมีการคลุมนะครับเพราะว่าเศษวัสดุเหล่านี้นะครับ <coughs> เป็นตัวกักความร้อนได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ก็บ่แม่นว่ากักโพดได้ล่ะ <coughs> อย่างเช่น เป็นหยังเจ้าบ่นิยมเอาขี้เลื่อยมาคุ้มนาเนื่องจากว่าขี้เลื่อยนั่นนะครับ มันเป็นมีชิ้นขนาดเล็กโอ้เว้าไทยก็ได้มีชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ เมื่อถมเข้าไปแล้วมันแกบหดน้ำแล้วยิ่งแกบการระบายอากาศบ่ดี แกบก็คือกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ การระบายอากาศบ่ค่อยดี ฉะนั้นเหมาะที่สุดก็คือฟางข้าวนะครับ ที่มีเส้นใหญ่ๆนี่นะครับพี่น้องมีการระบายอากาศเพราะว่าจุลินทรีย์ส่วนหนึ่งก็เป็นกลุ่มที่ต้องการอากาศสินะครับพี่น้อง ต่อมานะครับ ประโยชน์ของการคลุมดิน ก็คือเป็นอาหารของจุลินทรีย์และสัตว์เล็กๆในดิน พวกขี้เข็บแมงงอดพวก กี่โปมกี่ลอตะกะแตนก็พอได้กินเมื่อมันย่อยมันเปื่อยมาจุลินทรีย์ก็ได้กินเฮือนนะครับพี่น้อง 3เก็บรักษาความชื้นและก็น้ำในดินให้ดินนั้นมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับบ่แห้ง เมื่อดินมีความชื้นจุลินทรีย์อยู่ได้ก็ ทำงานได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อมานะครับเมื่อมีการย่อยสลายของวัสดุคลุมดิน ก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้กับพืชนั่นเองนะครับพี่น้อง นะครับนี่คือการรักษาความชื้นในดินในช่วงหน้าแล้งเฮ็ดให้จุลินทรีย์เฮาทำงานได้ต่อเนื่องนะครับ ในสภาพแวดล้อมที่บ่เหมาะสมแต่ว่าเฮาก็สามารถปรับได้โดยใช้วัสดุคลุมดินนะครับวัสดุคลุมดินมีอยู่2ประเภทพี่น้องเป็นประเภทวัสดุคลุมดินที่ แห้ง กับวัสดุคลุมดินที่เปียกหรือยังมีชีวิตอยู่ที่เอิ้นว่าปลูกพืชคลุมดินพี่น้องคงเคยได้ยินเนาะ ปลูกพืชคลุมดินเพื่อรักษาความชื้นและกับความอุดมสมบูรณ์ในดินนะครับอย่างเช่นพืชตระกูลถั่วซึ่งเป็นเครือปกไปน้ำดิน นะครับพี่น้องมันก็สามารถรักษาความชื้นในดินได้ระดับหนึ่งนะครับจุลินทรีย์ก็ทำงานได้ระดับหนึ่งนะครับพี่น้องฉะนั้นนะครับหน้าแล้งมากนะครับเพื่อรักษาต้นไม้นะครับ ให้ปงยอดปงใบอยู่ตลอดให้จุลินทรีย์ได้ทำงานตลอดการแนะนำวัสดุคลุมดินฟางข้าวนะครับวิธีการก็คือถ้าเป็นต้นไม้สิเขาก็คุ้มเป็นวงอ้อมนะครับคล้ายๆกับโดนัทมีหู้อยู่กลางอันที่หู้อยู่นั่นก็คือรอบต้นไม้นั่นเองต้นไม้อยู่กลางนะครับคุ้มไม่ควรจะหนาเกิน1ฟุตนะครับหรือ30เซนบ่ควรจะใส่หนากว่าหันปกติก็ประมาณจาก10เซน20เซนก็พอดีแล้วครับพี่น้องอย่าไปใส่จนบัก เครื่องต้นไปเนี่ยโอ้ยคุ้มดินใส่หลายแต่ได้แห้งซื่นหลายแต่บ่แม่นพี่น้องนะครับตายได้จังสันนะครับพี่น้องนะครับใส่ไม่ควรเกิน1ฟุตนะครับหรือถ้าเป็นไปได้ก็ประมาณ10เซนเนี่ยพอดีพี่น้องนะครับ10เซน15เซนเนี่ยพอดีนะครับ แล้วก็รดน้ำตามให้ความชื้นอยู่หันนะครับพี่น้อง <coughs> การใส่พืชคลุมดินให้พี่น้องระมัดระวังตรงที่ ถ้าเป็นวัสดุที่ระบายอากาศได้ยากเส้นขี้เลื่อยก็ให้ระมัดระวังเรื่องความร้อนที่จะเกิดจากการย่อยสลายของจุลินทรีย์ นะครับเมื่อคุ้มเหรอความชื้นให้ความยังให้จุลินทรีย์บางส่วนทำงานเด้แล้วปล่อยพลังงานความร้อนออกมาอาจจะกระทบกระเทือนกับรากพืชของเขาได้นะครับ ต่อมาให้ระวังการเหลืองของใบพืช <coughs> ของต้นไม้เนื่องจาก วัสดุคลุมดินถูกย่อยโดยจุลินทรีย์ การย่อยสลายของจุลินทรีย์จะมีพลังงานจะย่อยได้ดีหรือได้ซ่านั่นก็ ต้องอาศัยไนโตรเจนนะครับเพื่อมาเป็นพลังงานของเขานะครับเขาจะดึงเอาไนโตรเจนรอบๆนั่นแหละหรือจากต้นพืชนี่แหละไปใส่ในการย่อยสลาย บางทีอาจจะเฮ็ดให้ต้นไม้เขาเหลืองใบร่นใบยังได้ การป้องกันก็คือหลังจากคลุมด้วยฟางเขาแล้วควรจะโรยทับด้วยมูลสัตว์นะครับพี่น้องหรือปุ๋ยยูเรียก็ได้บางๆนะครับ บางซ้ำได้ล่ะ มันกับบ่มีขวาตายตัวนะพี่น้องอาจจะห้อยห้อยห้อยรอบเจ้าหน่อยแล้วก็ลดน้ำตาม นะครับเพื่อให้เพิ่มไนโตรเจนให้กับจุลินทรีย์นะครับบ่ให้เขามาดึงเอาจากต้นไม้เฮา ต้นไม้เฮาจะไม่เหลืองนะครับ หรือมาสั่งกับห้อยมูลสัตว์นะครับพี่น้องแล้วก็ลดน้ำตามนะครับเพื่อลด การสูญเสียไนโตรเจนของพืชนะครับพี่น้องจุลินทรีย์เขาก็จะเอาไนโตรเจนที่เขาห้อยเสริมลงไปนี่แหละไปใส่นะครับ ที่จริงกับประมาณ2 หรือ 3 เดือนก็ถ้าเราดูแลสม่ำเสมอวัสดุคลุมดินแล้วนั่นก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยไป นะครับเมื่อ 2-3 เดือนผ่านไปก็คงจะกลายฤดูที่แห้งพอดี นะครับพี่น้องฝนอาจจะมีฝนมีหยังมาเนี่ย บางครั้งบางคราวบางช่วงนะครับก็ <coughs> เฮ็ดให้ต้นไม้เฮาซุ่มนะไอ้ที่สละไอ้ที่เอามาคุ้มกลายเป็นปุ๋ยนี่ครับเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ไปนะครับพี่น้องแต่ช่วงที่ยังบ่มีฝนคือช่วง นาจังซี่แหละนี่นะครับนี่คือโอกาสที่ฝนจะตกนี่ 0.01% เนี่ยนะครับก็คุ้มไว้เลยเนาะพี่น้องเนาะอีก 2-3 เดือนต่อมาอาจจะมีฝนลงทีบลงฤดูมากุมภามีนานะครับ อันนี้ก็ย่อยสลายไปเรียบร้อยแล้วเป็นปุ๋ยไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่คือการเฮ็ดจังไดเทิงต้นไม้เทิงจุลินทรีย์เฮาจังจะม่มแรงนะครับก็คือการคลุมดินหรือการห่มดินนั่นเองพี่น้องนะครับแต่ทางนั้นทางนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการย่อยสลายของจุลินทรีย์การย่อยสลายของวัสดุคลุมดินเพื่อบ่ให้กระทบกระเทือนกับต้นไม้เฮา ควรจะเพิ่มไนโตรเจนให้เขานำโดยอาจจะเป็นยูเรียก็ได้หรือเป็นมูลสัตว์ก็ได้นะครับพี่น้องเพื่อลดการสูญเสียไนโตรเจนนั่นเองนะครับพี่น้อง อ่ะมื้อนี้เอา สาระน่ารู้เกี่ยวกับ <coughs> เฮ็ดจังไดจังจุลินทรีย์เขาจังสิม่มแรงนะครับในกรณีที่เป็นจุลินทรีย์ที่อยู่น้ำดินอันอยู่น้ำขวดนั่นมันบ่เป็นหยังดอกนะครับพี่น้องเพราะว่ามัน อยู่ในพื้นที่จำกัดอยู่แล้วนะครับบ่มีปัญหาแต่ส่วนที่อยู่ในดินนี่เฮ็ดจังไดนี่มันจังสิม่มแรงหน้าแล้งดินแห้งเร็วนี่เฮ็ดจังไดจังสิรักษาความชื้นได้เฮ็ดจังไดจังสิ สร้างแหล่งอาศัยให้จุลินทรีย์มันอยู่ได้มันทำงานได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ให้จุลินทรีย์ทำงานให้เฮาอย่างต่อเนื่องนะอย่าให้มันพักนะครับพี่น้องใส่ปุ๋ยเข้าไปจุลินทรีย์นอนห่มผ้าอยู่ บ่มี ปัญญาย่อยเนื่องจากหนาวนะครับก็บ่ได้ประโยชน์นะครับที่จริงจุลินทรีย์มันจะต้องทำงานอยู่ตลอดเวลาในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับเขาเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็ตามที่ขวัญใจชาวทุ่งแนะนำนะครับ การห่มดินหรือการคลุมดินด้วยวัสดุทางธรรมชาตินะครับที่ง่ายที่สุดทั้งตอนนี้ก็คือฟางข้าวนะครับ ใบไม้แห้งก็ได้นะครับพี่น้องแต่ที่นิยมที่สุดก็คือเฟื่องเขานั่นเองนะครับคือจังภาพต้นคลิปที่ขวัญใจชาวทุ่งเอาลงให้เบิ่งกะนางเอกเขาเป็นพรีเซนเตอร์กำลังเอาฟางคุ้มโค่นต้น ผักขาแน่หมากละมุดแน่หมากพริกแน่นะครับเพื่อรักษาความชื้นนั่นเอง แต่เพิ่นยังบ่ทันห้อยปุ๋ยคอกอยู่จะน้อยหมากพริกเพิ่นกะล้นกะเหลืองจะน้อยผักขากะเหลืองเนื่องจากจุลินทรีย์ดึงเอาไนโตรเจนไปเดี๋ยวสิโทรไปบอกเอา ขี้งัวขี้ควายห้อยน้ำเจ้าหน่อยได้เด้อเฒ่าเด้อเดี๋ยวหมากพริกเจ้าล้นเจ้าเหลืองปฏิมาให้ข่อยได้อเจ้าตัวบอกคุ้มว่าอ่ะเนาะครับพี่น้องเนาะนะครับนี่คือเล็กๆน้อยๆจากขวัญใจชาวทุ่งนะครับมาบอกมากล่าวกันการรักษาการดูแลต้นพืชเฮาในช่วงหน้าแล้งนะครับเพชรจังใดจุลินทรีย์จังจะทำงานต่อเนื่องก็บอกกันไปแล้วเนาะวัสดุคลุมดินวัสดุคลุมดินนะครับพี่น้อง อ่ะเกษตรอินทรีย์เกษตรมือสมังเกษตรมืออาชีพเพิ่นฮู้กันดีสำหรับเกษตรมือใหม่อาจจะบ่ทันฮู้กันนำมาบอกกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับท่านใดมีข้อมูลเสริมมีข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนะนำกันได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เปิดโอกาสให้พี่น้องให้แสดงความคิดเห็นเต็มที่ช่องนี้เนาะพี่น้องเนาะขวัญใจชาวทุ่งนะครับ เอาคลิปนี้เท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ